หลวงพ่อมุ่ย วัดดอนไร่ เสกรูปสัตว์ให้เคลื่อนไหวดุจดั่งมีชีวิต เรื่องราวของหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ยอดพระเถราจารย์แห่งเมืองสุพรรณบุรีที่โด่งดังเจิดจรัสในยุคหลังกึ่งพุทธกาลหากกล่าวถึงพระเกจิอาจารย์ที่พลังอำนาจจิตอัศจรรย์ล้ำลึกปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ในเมืองสุพรรณช่วงเวลานั้นมีหลวงพ่อมุ่ยท่านนี้และที่โด่งดังมากๆสมัยนั้นหากใครอยากเห็นการเสกพระชนิดอัศจรรย์เรียกว่าเสกจนขยับได้เคลื่อนไหวได้จริงต้องไปวัดดอนไร่เรียกว่าหลวงพ่อมุ่นท่านทำได้เป็นเรื่องปกติเลย เรื่องราวของหลวงพ่อมุ่ยนี้ในอดีตข้าพเจ้าเคยได้พูดคุยกับคุณกนกคำสุวรรณหนุ่มสุพรรณเพื่อนำข้อมูลหลายส่วนเผยแพร่ในหนังสือประวัติของหลวงพ่อมุ่ยสำหรับข้าพเจ้าหากกล่าวหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ขึ้นมาครั้งใดต้องคิดถึงคุณหนุ่มสุพรรณสหายผู้มากไมตรีท่านนี้ทุกครั้งด้วยท่านผู้นี้เป็นผู้มีศรัทธาต่อหลวงพ่อมุ่ยอย่างแท้จริงข้าพเจ้าเคยได้ฟังข้อมูลจากคุณชูชีพท่านผู้นี้เดินทางไปกราบหลวงพ่อมุ่ยตามคำแนะนำของหลวงปู่เดินหนอิเกสาโรว่าหลวงพ่อมุ่ยนี้เก่งทางเหนียวคงอย่างยิ่งคุณชูชีพเล่าว่าคราวที่ได้พบหลวงพ่อมุ่ยได้เช่าบูชาวัตถุมงคลหลายอย่างแล้วคลานเข้าไปคอยเพื่อรอขอให้ท่านปลุกเสกประสิทธิ์ให้อีกครั้งขณะต่อแถวคอยอยู่มีกรรมการวัดเดินประกาศว่าใครมีแหวนที่สร้อยพระหรือนาฬิกาให้ถอดออกจากตัวฝากเพื่อนไว้ก่อนเมื่อแรกได้ยินคุณชูชีพยังนึกแปลกใจว่าทำไมต้องถอดด้วยความที่ไม่รู้และอยากลองดูจึงไม่ถอดนาฬิกาข้อมือเมื่อคุณชูชีพเข้าไปกราบหลวงพ่อมุ่ยส่งพานใส่วัตถุมงคลถวายท่านปลุกเสกแล้วพนมมือนั่งมองอยู่ตรงหน้าท่านคุณชูชีพเล่าว่าได้ยินเสียงลานนาฬิกาข้อมือดังผิดปกติเอียงข้อมือดูเห็นเข็มนาฬิกาหมุนตีได้เองอย่างอัศจรรย์แล้วก็เป็นเสียงลานนาฬิกาขาดรู้สึกได้ส่วนพระเครื่องที่ใส่ที่เหน็บอยู่กับตัวก็มีอาการสั่นเคลื่อนไหวเองและมีกระแสพลังคล้ายไฟดูดตุ๊บๆเป็นช่วงๆน่าแปลกมากคราวนี้เองคุณชูชีพจึงรู้ว่าทำไมเขาจึงประกาศให้นำเครื่องประดับต่างๆออกจากตัวก่อนเข้าไปกราบขอหลวงพ่อมุ่ยเสกพระ เสกสิงงาแกะ เรื่องประสบการณ์อภินิหารของสิงงาแกะนั้นมีตั้งแต่เริ่มปลุกเสกแล้วผู้ที่พบเห็นการปลุกเสกต้องตกตะลึงกับความเข้มขลังและพลังจิตที่แก่กล้าของหลวงพ่อมุ่ยแทบทุกรายศิษย์ทางบริษัทโพลาลิสจังหวัดนนทบุรีเล่าว่าแค่หลวงพ่อเอามือปิดปากโถเคลือบที่ใส่สิงไว้เท่านั้นภายในจะมีเสียงกระทบกันระงมดังข้าวตอกแตกแม้แต่ตอนเลิกปลุกเสกท่านหันมาทำธุระอย่างอื่นสิงในโถนั้นก็ยังคงกระโดดเหมือนมีชีวิตชีวาอยู่อีกเป็นนานสองนานเล่าไปใครไม่เคยพบเห็นก็ย่อมไม่เชื่อถือสิงไล่กวดจะกัดลิง สิงงาแกะของหลวงพ่อมุ่ยนี้ท่านปลุกเสกจนคล้ายมีชีวิต นายจุนแพทองคำศิษย์หลวงพ่อมุ่ยเล่าว่าครั้งหนึ่งมีผู้นำลิงไม้แกะแบบเดียวกับลิงหลวงพ่อดิ่งแต่เป็นของแกะใหม่พ.ศ. 2510 กว่านำมาให้หลวงพ่อมุ่ยปลุกเสกหลวงพ่อท่านเทลิงไม้ทั้งฝูงใส่ถาดนั่งปลุกเสกสักพักก็เกิดอัศจรรย์เมื่อลิงไม้แกะทั้งหมดเริ่มขยับดูไปคล้ายพวกมันมีชีวิตจิตใจเริ่มกระโดดกันไปมาอยู่ในถาดที่อัศจรรย์ไปกว่านั้นก็คือสิงงาแกะที่วางอยู่ในพานใกล้ๆกันนั้นได้กระโดดเข้ามาร่วมวงวิ่งไล่กวดลิงจนพวกลิงแตกฮือวิ่งหนีกันจ้าละวัน พวกสิงห์ก็วิ่งไล่กวนวนไปวนมาให้วุ่นไปหมดคล้ายแมวไล่จับหนูจนเมื่อลิงตัวสุดท้ายกระโดดหนีออกจากถาดไปแล้วพวกสิงห์จึงหยุดเคลื่อนไหวส่งเสียงเกรียวกราวเงียบสงบลงทันทีแสดงว่าสิงห์ของหลวงพ่อมุ่ยท่านเสกทั้งธาตุและลงหัวใจสิงห์ครบถ้วนทุกตัวพวกสิงห์จึงมีความดุร้ายคล้ายสัญชาตญาณสัตว์จริงนับว่าหลวงพ่อมุ่ยท่านปลุกเสกของได้เข้มขลังไม่ต่างกันกับพระเกจิยุคโบราณตัวอย่างหลวงพ่อปานวัดบางเฮียที่เสกเสือจนเคลื่อนไหวสามารถกระโดดกัดชิ้นเนื้อหมูได้เช่นนี้นับว่าหลวงพ่อมุ่ยท่านมีพลังจิตแก่กล้ามากไม่น้อย ประสบการณ์จริงเมื่อสิงห์ช่วยคุ้มครองสมัยก่อนมีแม่ค้ารับส่งโพยหวยใต้ดินสมัยก่อนเธอเคารพนับถือหลวงพ่อมุ่ยสุดหัวใจชื่อนางชั้นเลี่ยมสมบัติแก่พกสิงงาแกะที่ได้รับจากมือหลวงพ่อมุ่ยติดตัวอยู่ประจำสมัยนั้นเจ้ามือหวยอยู่กรุงเทพเวลาใกล้วันหวยออกจึงต้องนำเอาโพยหวยมาส่งพร้อมเงินติดตัวจำนวนมากสมัยนั้นรถยนต์ยังไม่มีมากเช่นปัจจุบันมีแต่เรือเมแล่นตามแม่น้ำเพื่อรับส่งต้องนั่งเรือข้ามวันข้ามคืนโดยลงเรือที่ท่าเรือสามชุกวันหนึ่งเวลาราวตีสี่ ขณะนางชั้นกำลังนอนอยู่ในเรือโดยเก็บเงินค่าหวยเหน็บไว้ที่ชายผ้าถุงห่อใหญ่เป็นที่ล่อตาล่อใจเด็กท้ายเรือและคนคุมเรืออย่างยิ่งแต่ทั้งสองไม่สามารถเข้าไปหยิบเงินดังกล่าวได้ด้วยมองเห็นเงาสัตว์ชนิดหนึ่งไม่ทราบว่าเป็นตัวอะไรเงาสัตว์นี้มันยืนคร่อมร่างนางชั้นและเห็นเป็นเงาทะมึนน่ากลัวยิ่งนักด้วยความประหลาดใจและอยากรู้มากกว่ากลัวความผิดทั้งสองอดไม่ได้ที่จะนำเรื่องเงาประหลาดนี้มาเล่าให้จ่าตำรวจในสามชุกฟังชื่อจ่านครภายหลังจ่านครได้สอบถามเรื่องดังกล่าวกับนายล้วนมีศรีชัยหลานชายหลวงพ่อมุ่ยจึงได้ทราบความจริงว่านางชั้นมีเพียงสิงงาแกะติดตัวเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนับว่าสิงหลวงพ่อมุ่ยนี้มีคุณวิเศษครบทุกด้านทั้งป้องกันอันตรายทั้งหลายและสามารถคุ้มครองรักษาได้อย่างอัศจรรย์